สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวสร้อยสุวรรณนะคะ สวยๆเลยนะคะนี่นะนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้นนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจะมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้ามาในรูที่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ จับริบบิ้นค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงนะคะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงนะคะ แล้วเราก็เอาเส้นถัดมานี่ค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งลอดสองเส้นไป เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ลอดสามเส้น นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะออกมาตามแต่ละรูของริบบิ้นนะคะ นะ เสร็จแล้วเราก็รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ พาดข้ามหกเส้นนะ เราจะเหลือหนึ่งเส้นนะคะ อยู่ใกล้ๆตัวเรานี้นะ จับริบบิ้นค่ะ พาดข้ามหกเส้นมา นี่ค่ะ เราจะลงรูนี้นะคะ เส้นที่สองนะ เส้นที่สามค่ะ พับมา สอดเข้าไปในรูที่นี้ค่ะ วนรอบเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดเข้ามาในรูนี้ รูถัดมานี่ค่ะ นี่นะคะ เรียงริบบิ้นจะเรียงมาแบบนี้ พาดมา สอดรูที่หนึ่งลอดสองเส้นมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะวนมา วนมาเรื่อยๆนะคะ จับโค้งมาค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะ ลอดสามเส้นมา นี่ค่ะ สอดรูที่หนึ่งลอดสี่เส้น นี่ค่ะริบบิ้นก็จะวนไปนะคะ วนไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับโค้งมา สอดรูที่หนึ่งค่ะลอดห้าเส้นไป เห็นนะคะนะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะไล่วนไปทีละเส้นนะค่อยๆดึงวนไปนะคะ ดึงวนทีละเส้นไปค่ะ ดึงจนกระชับเลยจนแน่นเลยนะคะแต่ค่อยๆดึงค่ะ ถ้าดึงทีเดียวเราจะไม่สวยนะคะ ค่ะค่อยๆดึง นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะหนึ่ง สอง สามนี่นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอเสร็จแบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นนะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ สอดไปให้สุดเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะ พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้ แล้วก็จับตะแคงมาด้านนี้นะคะ จับพับขึ้นด้านบนค่ะ เห็นเป็นกลวยแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ นะคะ แล้วเส้นนี้มาพับมาด้านนี้ค่ะ ปิดเป็นกลวยเข้าไปนะคะ แบบนี้นะ นะคะ นะคะ พอเสร็จแบบนี้นะคะ แล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเหลือเอาริบบิ้นเส้นสีเขียวสองสีสองเส้นนะคะ ความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรนะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ พับมาด้านนี้ค่ะ ปิดมาแบบนี้ นะคะ สอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะ กลับขึ้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เส้นนึงค่ะ เส้นนึงก็ทำเหมือนกันนะคะ สอดขึ้นด้านบน ค่ะ สอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวสร้อยสุวรรณนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ